ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น เปิดดวงราศีโชคใหญ่ รับทรัพย์รวยเละ จะใช่ราศีของคุณหรือไม่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ราศีที่โชคใหญ่รับทรัพย์รวยเละ ราศีแรกได้แก่ ชาวราศีพฤษภ ในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภรับทรัพย์รับโชค เงินเข้ารัวๆ ดาวแห่งโชคลาภ ความสำเร็จ ส่งผลตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดวงดาวนี้อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเลข 0 ดาวพฤหัสบดีเลข 5 อยู่ร่วมกันคือจุดเปลี่ยนแปลง ประกอบกับดาวอังคารโคจรพักองศา ยิ่งขยันถ่ายไลฟ์สด ทำกิจกรรมรับงานหรือออกงาน มีความคิดสร้างสรรค์ รับรองรวยแน่นอน ประเด็นที่สำคัญ ดาวอังคารเลข 3 พักองศา ไปถึงเดือนพฤษภาคม จะมีผลมีกำลังในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ดังนั้นเร็วๆ เลข 3 โดดเด่น ดาวพุธเลข 4 ดาวเสาร์เลข 7 ดาวอาทิตย์เลข 1 ดาวประชุมในการงานเพียบเลย กิจกรรมของการงานเยอะแยะมากมายไปหมด และระวังมีดาวศุกร์เป็นมหาอุด ร่วมกับดาวราหูเลข 8 รวมกันในเรือนลาภะ 68 ก็อยู่ในเรือนลาภะของราศีพฤษภ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภขอให้โชคดี และอีกหนึ่งราศีที่ในช่วงนี้เปลี่ยนงานแล้วปัง ได้แก่ชาวราศีเมถุน เวลานี้เป็นรอยต่อของการเปลี่ยนแปลง นับตั้งแต่เมษายน 2567 ถึง 12 พฤษภาคม 2568 ดาวการงานจรเข้าเรือนวินาศ มันคือจุดเปลี่ยน มันคือทางตันของทางเดิม วินาศแปลว่าเปลี่ยนแปลง กรรมจรวินาศ งานเป็นวินาศจร แปลว่าสภาพเดิมๆ ไปไม่ได้ ไปไม่ดีเหมือนเดิม ดังนั้นคุณอาจจะเปลี่ยนงาน หรือเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนยุทธศาสตร์ เปลี่ยนแนวทาง จากระบบที่เคยทำ อย่าไปยึดติด อย่าติดกับดักของความสำเร็จในอดีต มันจะไปไม่ได้ ประกอบกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นตัวแทนของความกล้า เด็ดขาดที่จะเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2568 ถึงกลางเดือนพฤษภาคม 68 ช่วงนี้เป็นห้วงแห่งการเปลี่ยนแปลง จึงจะนำไปสู่ผลดีในดวงชะตา สำหรับในเรื่องการงานของชาวราศีเมถุน ที่เปลี่ยนงานแล้วจะทำให้ปังอย่างแน่นอน ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่นคำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะหากพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ